เจ้าของเป็น
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมเอาพ่วงรถไถรุ่นดั้มมือมาส่งลูกค้าอยู่บ้าน หัวฝายนะครับ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเขาสวนกวางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่สองเมตรแปดสิบเซนนะครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้ถึงสามตันสองนะครับ สามตันสองถึงสามตันห้านะครับ เหมาะกับรถไถตั้งแต่สามสิบสี่แรงขึ้นไปนะครับ จนถึงห้าสิบแรงเลยนะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบสิบห้านะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ สภาพสวยๆนะครับ พามาดูรอบกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรทางร้านนะครับ ศูนย์หกสอง นะครับ สามสี่หนึ่ง นะครับ เจ็ดสี่สี่หนึ่ง นะครับ หรือท่านใดจดไม่ทันนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ลูกค้าลองกดเข้าไปดูนะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ทางร้าน ลูกค้าเลือกเป็น ฝาข้างแบบเชื่อมตายนะครับ แต่ราวบนนี่สามารถถอดออกได้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกแบบไหนนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ แจ้งทางร้านได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบฝาข้าง ไม่ต้องเปิดข้างนะครับ แต่ว่าให้เชื่อมตายเลย แต่ราวบนนี่สามารถถอดออกได้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกใช้งานแบบไหนนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ มีกล่องเครื่องมือ มี บันไดสองข้างนะครับ เจาะช่องมองหลัง มีหมวกนะครับ แล้วก็มีขาตั้งปรับเกลียวให้ไปพร้อมเลยนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เราให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาใส่กับคูโบต้า แอล สี่สิบ นะครับ
คันในคลิปนี้
เดี๋ยวจะพามาดูช่วงล่างนะครับ ว่าเราใช้เป็นเพลากระบะ
คันนี้เป็น
รุ่นเพลากระบะนิสสัน บี เอ็ม นะครับ
ยางหนาใหญ่เลยจ้ะ
พอใส่กับรถแล้วหัวก็จะไม่หัวจะไม่ทิ่มลงนะครับ จะเสมอกับรถนะครับ จะเสมอกับตัวรถนะครับ
ก็ลูกค้าใช้งาน
ทางร้านเราก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายชนิดนะครับ มีทั้งกระบะผูกมันทั้งผ่านขุดมันนะครับ พ่วงรุ่นดั้มมือรุ่นธรรมดาเพลากระบะเพลาเอวนะครับ หรือว่าเพลาหกล้อนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรุ่นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ทางร้านเราก็ซับคอให้แบบนี้แข็งๆนะครับเนียนๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเพลากระบะนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
หนึ่งสองสาม เรียบร้อย